สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้เรามีรีวิว ที่พิเศษสุดๆ มานำเสนอ เพราะมันไม่ใช่รถยนต์ธรรมดา แต่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีด้านยานยนต์ทางทหาร จากประเทศไทยเองกับ Stingray Battle Tank สองพันยี่สิบห้า รถถังเบาแห่งอนาคตที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์สมรภูมิยุคใหม่ ทั้งในด้านการบุกการป้องกันและความสามารถในการควบคุมอย่างชาญฉลาด เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Stingray 2025 มาพร้อมกับลุคสุดล้ำสมัยตัวถังสีขาวด้านแต่งแต้มด้วยแถบสีแดง และน้ำเงินที่ฝังอยู่ตามขอบของเกราะทำให้ดูสะอาดตาแต่ก็ทรงพลังไปในตัวตัวถังทำจากวัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพิเศษ กับโลหะเบาพลังสูงช่วยให้สามารถป้องกันการโจมตีได้ อย่างดีเยี่ยมในขณะที่ยังคงความคล่องตัว ด้านหน้าของตัวรถมีการออกแบบให้ลาดต่ำเพื่อลดแรงต้าน และติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนกล้องมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา เรดาร์สแกนระยะไกล ไกลแบบเรียลไทม์มาพร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงแนวนอนเสริมความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ ระบบช่วงล่างใช้แบบ Active Hydraulic ที่สามารถปรับระดับ และมุมองศาอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะขึ้นเขาลุยโคลน หรือวิ่งบนพื้นเรียบก็ให้การทรงตัวที่ยอดเยี่ยมอย่างแบบ Run Flat สามารถใช้งานต่อได้แม้ถูกยิงทะลุ ด้านอาวุธหลัก Stingray สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด ร้อยห้า มิลลิเมตร แบบใหม่ที่ยิงกระสุนจากเกราะพลังแม่เหล็กไฟฟ้าพร้อมป้อมปืนเสริมแบบไร้คนควบคุมด้านบนที่สามารถใช้ยิงโดรน หรือเป้าหมายทางอากาศ ได้ระบบทั้งหมดควบคุมผ่าน เอ ไอ ที่วิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์และยังสามารถสั่งงานได้จากผู้ควบคุมโดยตรงเมื่อจำเป็น เรื่องของเครื่องยนต์ Stingray ใช้พลังงานไฮบริดระหว่างดีเซลกับระบบพลังงานไฟฟ้าทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และเสียงเบากว่ารถถังทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดมีแรงม้ารวม พันสองร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบ และประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน เส้นทางวิบากบอกเลยว่าเร็วมากสำหรับรถถัง ระบบระบายความร้อนและกันความร้อนจากภายในทำได้ดีเยี่ยมตัวถังสามารถป้องกันการสแกนความร้อนจากโดรนและเซ็นเซอร์ศัตรูได้บางส่วนทำให้เหมาะกับภารกิจลอบโจมตีหรือเคลื่อนที่แบบลับๆ คราวนี้มาดูภายในกันบ้างครับบอกเลยว่าใครที่ชอบความล้ำสมัยต้องร้องว้าวทันที เพราะ Stingray สองพันยี่สิบห้า ภายในไม่ได้มีแค่ความทนทาน แต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของยานอวกาศ ที่นั่งของลูกเรือมีทั้งหมด สาม ที่นั่งแบบแยกส่วนรองรับแรงกระแทก และปรับระดับได้ไฟฟ้าทุกจุดหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล Full เอช ดี รอบคันพร้อมหน้าจอทัชสกรีน ควบคุมระบบ อาวุธ ระบบสื่อสาร และระบบขับเคลื่อน แสงภายในเป็นแบบ ambient light สีฟ้าขาวสว่างสะอาดตาเสริมบรรยากาศไฮเทคภายในห้องโดยสารมีสัญลักษณ์ธงชาติไทย และคำว่าไทยแลนด์ติดไว้อย่างภาคภูมิใจ เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่านี่คือเทคโนโลยีที่ไทยสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง ระบบควบคุมใช้จอยสติ๊กคู่กับหน้าจอสัมผัสมีระบบตรวจสอบสถานะรอบตัวด้วย เอ ไอ ผ่านหมวดนักขับที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุม เอ ไอ ภายในตัวรถอาวุธ สามารถสั่งยิงผ่านการมองเป้าหมาย ร่วมกับคำสั่งเสียง หรือคำสั่งจากหน้าจอได้ทันที ด้านความปลอดภัยมีระบบล็อกชิลอัตโนมัติ เมื่อเกิดการระเบิดระบบฟอกอากาศ ในกรณีเกิดสงครามเคมี และระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงเพื่อป้องกันการแฮกหรือสอดแนมจากศัตรู พื้นที่เก็บกระสุนออกแบบให้ปลอดภัยขั้นสูงใช้ ระบบ อัตโนมัติในการลำเลียง และมีกลไกตัดแยกกรณีโดนยิงในบริเวณนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของการระเบิดภายใน สุดท้ายเรามาพูดถึงเรื่องราคากันครับ ราคาประมาณการของ Stingray สองพันยี่สิบห้า เบื้องต้นอยู่ที่ราวๆ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ต่อคัน ซึ่งราคานี้อาจสูงสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับเทคโนโลยีที่ได้รับบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาท เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคือแพลตฟอร์มรบอัจฉริยะที่สามารถปรับใช้ได้หลากหลายตามสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นแนวรบเบาการลาดตระเวนความเร็วสูง หรือแม้แต่การปฏิบัติการลับในเวลากลางคืน โดยรวมแล้ว Light Battle Tank สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานที่ลงตัวของเทคโนโลยีการออกแบบ และพลังในการรบที่แสดงถึงศักยภาพของวงการอุตสาหกรรมไทยได้อย่างชัดเจน สำหรับใครที่ชื่นชอบการออกแบบทางทหาร หรืออยากรู้ว่าประเทศไทยมีพัฒนาการด้านไหนบ้างในยุคใหม่บอกเลยว่า Stingray สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของอนาคตที่เราน่าภาคภูมิใจ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง KG Car Review ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆ จากวงการรถยนต์ หรือเทคโนโลยียานยนต์มานำเสนออีกแน่นอน วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ